อี พี นี้คือเครียดทุกคน
เครียดมาก
มันแบบทุกคู่เลยเอาตรง
แบบ
ตึงมากคือ
ๆตึงแบบ
ตึงมาก
ดำดิ่งสู่
เกือบเกือบทุกคู่ไม่ใช่ทุกเกือบทุก
ปัญปัญหาแหละ
เอ่อลุงอลันกับเจฟยัง
คู่
ใช่ยังยังได้
happy ดี
ใช
อยู่
อยู่
่ นอตกับนั่นก็โอเค
โซนิก
โซนิกก็โอเค
อืมมีความไม่เข้าใจกันนิดหน่อย
นะแต่ว่า แต่ว่าอื่นๆเนี่ยคือเครียดเอาเราขอไปคู่
อืม
พีทกับ
อืม
พีทกับคริสก่อน
พีท อืม
เธอ คุณพีทเอาใจไปเล่นน่ะ
อืม
ใช่
เนื้อออกปะ
มันก็จะแพ้ได้ง่าย
เต็มระบบ
คือตอนเนี้ยทุกคนดูออกว่าคุณพีทหลงเขาสุด
ๆอืมมีความ
แบบเต็มเต็ม
ๆหลงคริสสุด
รู้สึก
เต็มระบบ
อืม
ๆจริง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่คริสคือเขายังแบบคุมเชิงอยู่อะนึกออกไหม
อืม
เขายังมีเชิงนะและเขาแบบคุมเกมอยู่ตอนนี้คือเขารู้ว่าคุณพีทต้องการอะไร คุณพีทชอบอะไร
อืม
แล้วเขาขีดเส้นชัดเจนว่าเราเป็นแค่ sex partner กันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาให้มากุ๊กกิ๊กกินข้าวเช้ากันอ๋อไม่จ้า
จบ
อืม
แยกย้ายแยกย้าย
ไม่จ้า เราแค่ต่างพี่คือคริสแค่ต่างคนต่างสนุกก็จบไม่มี
เออ ใช่แต่สิ่งที่ตัวเอง
อืม
อะไรเกิดขึ้น
ต้องการก็แยกย้าย
อืม
แต่คุณพีทเขารู้สึกไง
ใช่คนมันรู้สึกมันลำบากใจ
อืม จริง
เนาะ
ทำตัวลำบากมากเนาะมันมีหลายสิ่งเข้ามาแบบเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันไปหมดอะไรเงี้ย
เนาะ อืม จริง
บางทีพอเอาใจลงไปเล่นมาแยกแยะอะไรลำบากอะ <laughs> เออจริง
ไม่ออก มันไปไม่เป็นแล้วไง
คือแบบเอ๊ะความรู้สึกเอ๊ะยังไงดีนะอะไรเงี้ยเออซึ่งคือตอนเนี้ยคุณคริสเราไม่รู้เราดูดูเขาไม่ออกอะ
เราเดาไม่ออกเลยอะ
เราเดาไม่ออก
เออ
เนาะ
ว่าว่าเขามาแบบไหนกันแน่
เออ
แล้วถ้าสมมติว่าเขามาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะสมมติทำไมคุณพีถึงจับเซนไม่ได้
เนาะ
อืม
ซึ่งซึ่งแปลกมากๆอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่เขาทดสอบไปหลายครั้งแล้วอะไรเงี้ยแล้ว
สัมผัสตัวหลายครั้งแล้ว
เออมันก็เป็นไปตามนั้นอะไรเงี้ยก็แบบเออไม่รู้แล้วทีเนี้ยเราเราเดา
อืม อืม
หรือ
เขาไม่ออก
ใช่
คริสก็คือมีความสามารถในการที่แบบว่า
ปิดกั้น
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 ไม่ให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองแบบ
ก็ไม่แน่
ก็ไม่แน่เออก็ไม่แน่
เออมันก็ไม่แน่
เป็นไปได้
เพราะว่าทุกอย่างมันดูน่าสงสัยไปหมดอะไรแบบเนี้ย
เนาะตัวละคร คริสคือแบบว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่เราจับตามองอยู่ว่าเขาจะยังไงคือ
อืม มาไม้ไหน
อืม
เราเดาไม่ออกเลยทุกคนเดาไม่ออก
ที่แปลว่าไม่ออกเลย
ไม่ออกจริงๆคืออย่างอีวิลลี่เรายังเดาออกไงว่ามันมา
เพราะมันก็รักเออมันก็เออมา
มันไร้ตะโกน
<laughs> เออ
ตะโกน
เออมาแบบกวนประสาทต้องการกวนตีนต้องการเอาชนะอะไรอย่างเงี้ยเอ่อ
ใช นะก็ต้องมาลุ้นกันก่อนต่อว่าความสัมพันธ์ของคุณพีทกับคุณคริสเนี่ยจะยังไงต่อนะทุกคน
คริส อืม
ใช่
แต่ที่หนักหน่วงใน อี พีนี้นะ
อืม
พี่เบฟกับชาลี
ใช่
อ๋อเรียกว่าปวดหัวเอาจริงนี่คือดูแล้วรู้สึก
อืม
เหนื่อยแบบ
แบบเหมือนไมเกรนจะขึ้น
อีโลตรงนั้นยิ่งกว่าเดิมนะนี่ไม่ได้รู้สึกว่ามันคลายออกเลยแม้แต่นิดเดียว
คือแบบ มันตึงอ่ะมันตึงมากอ่ะคือความสัมพันธ์มันตึงแบบ
เปรี้ยขอบุอกว่าเปรี้ย
ส ดๆอ่ะ
จริง
คือเขาเขาคือเขารักกันแหละใช่แต่ว่าตอนเนี้ยเหมือนมันอยู่กันคนละมุมอ่ะ
เข้าใจไม่ตรงกันอะ
เออมองกันคนละมุม
ต่างคนเนาะ
อืม
ต่างคนต่างก็มีเหตุผลของตนเองแต่
ซึ่งเป็นห่วงอีกคนหนึ่ง
ใช่แต่แค่เขาสองคนไม่เข้าใจกันว่าสิ่งที่ทั้งสองคนทำ
อืม
เออ
ไปนั้นน่ะ
มันคืออะไ
เพื่ออะไร
มันคืออะไร
ร
คนหนึ่งก็มองในมุมของตนเองว่าฉันทำแบบนี้เพราะฉันต้องการที่จะช่วยเหลือคนอื่น
เออคนอื่น
อืม
อีกคนหนึ่งก็มองเหมือนกันแล้วมองว่าการที่อีกคนหนึ่งทำเนี่ยมันเป็นทำให้ความสัมพันธ์มันบั่นทอนลงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็แบบว่าฮะทุกคนต้องใจเย็นๆและ
แต่แต่และและคุยกัน และคุยกันอย่างเปิดอกเปิดเผยอืม
คุยกันแบบดีๆต้องเหมือนรอให้ใจเย็นกว่านี้แล้วอาจจะแบบต้องนั่งคุยกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบจังหวะที่
ใช่ ใช่ ในซาวน่าทุกคน
เอออันนั้นคือจังหวะนรกไงอันนั้นอะ
ใช่แล้วซึ่งตัวแบบพี่เบบก็คือก็คือแบบพยายามที่จะล้างไว้แต่น้องเดือดมากหนึ่ง
เดือดมาก เดือดมาก
คือเข้าใจความเดือดของชาลีนแล้วนะหนึ่ง
ไม่ได้คิดอะไรเลย
มาถึงปุ๊บก็คือเจอแฟนเรากำลังแบบเปลือยอยู่กับ
อืมเป็น
มันสุ่มเสี่ยงคือทุกอย่างมันสุ่มเสี่ยงมากตรงนั้น
ใช่ไหม แล้วสองคือไม่ใส่แหวนที่ไม่ใส่แหวนด้วย
เออมันเลยพาให้คิดไปหลายๆอย่างเนาะแบบอืม
เออ เหมือนเหมือนแบบก็เชื่อใจก็ใช่แต่มันไม่ให้คิดอะไรเลยก็ไม่ได
มันไม่ได้ไง
้ คือจะทุกอย่างมันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมแบบในห้านาทีสิบนาทีอะไรเงี้ย
เออมันนะ
มันก็ไม่ได้ใช่ไหมอันเนี้ยเราก็เข้าใจในความชาลีกับพี่เว็บนะจุดจุดนั้นที่มันควรจะต้องแยกกันไปสงบสติอารมณ์ของตัวเอง
จริง
ต้องอยู่
ก่อน
จริง
ก็
อืม
แต่วันที่กลับมาเจอกันที่อู่ทุกคน
เออเนี่ยคือรู้สึกว่าช่วงที่อู่อ่ะมันพีคมากตอนที่
พีคอยู่นะ
ใช่
จังหวะที่เขาเถียงกันอะ
มันเหมือนต่างคนต่างขุดความน้อยใจที่ไม่ได้ถูกพูดถึงแบบเก็บเอาไว้ลึกๆก็มา
คือ เออเออใช่ จริง
เออ
แบบมาใส่กัน
เออ
นี่ว่านี่เรามองนะคือจากการที่เราเป็นคนดูอะแล้วการที่ซีรีส์เราอะ
อืม อืม
คือเหมือนคนดูก็รับรู้ว่าสองคนเนี้ยเขารักกันแต่แบบมุมมันเนี้ยมันเป็นมุมละเอียดอ่อนในแง่ของความสัมพันธ์ที่แบบพอคนหนึ่งทุ่มเวลาให้กับบางสิ่งบางอย่างมันทำให้การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมันอาจจะน้อยลง
อ่ะใช่
แต่เราก็เราก็รู้สึกแบบเออเนาะมันเป็นเรื่องแบบนี้ที่แบบมันเป็นแบบแค่แบบเรื่องเล็กน้อยที่มัน
อ่า ใช่
มันมันเติมเชื้อที่มันมีอยู่แล้ว
คือ
ใช่เชื้อ
ใช่
ให้มันไอ้นั่นอะ
ไฟให้มันแบบ
คือ แต่แต่ว่าตอนณณจุดจุดนั้นน่ะคือเรารู้สึกว่าเราเข้าใจชาลีนะคือเรารู้สึกว่าแอบแอบ take side ชาลีนิดนึงเออในจุดจุดนั้นคือเรารู้สึกว่าณเหตุที่มันเกิดแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ตอนนี้มันสั่นคลอนไปหมดเลยอะคือเรารู้สึกว่าสิ่งที่ลุงบอกคือมึงขอโทษน้องเขาซะ
เออ ใช่
ใช่
แต่ทุกอย่างพี่เบบไม่มีขอโทษเลย
ไม่มีขอโทษเออ
พูดเลย
คือคือเรารู้สึกว่าแล้วเราก็กลายเป็นขุดสิ่งที่กลายเป็นกู
แล้วไปขุด ไปขุดเรื่องแลบ
โปะเออ
โกรธมึงมาเหมือนกับว่าถ้าถ้านี่เป็นชาลีนี่จะรู้สึกว่ากูโกรธมึงอยู่นะทำไมไม่ง้อไม่ขอโทษแล้ว
อ่ะ
แล้ว
ยัง
เอา
ยังมาเอา
จะกลายเป็นกูผิดอีกหรออะไรเงี้ยนึกออกไหมคือ
เรื่อง
เอาเรื่องแลบมา
เรารู้สึกว่าแบบ อ่ะแล้วนี่กูผิดอะไรอ่ะหมายถึงว่าการที่เขาทุ่มเวลาให้อันนั้นนะคือสิ่งที่
เออ
เขามองว่าถ้าเขาไม่มีทักษะพิเศษแล้วเขาก็คงจะไม่โดนจับจ้องอะไรจากโทนี่อีกอะไรเงี้ยมันคือการที่พยายามทำให้ชีวิต ของคนที่มีอะไรพิเศษเนี่ย
ปกติสุขอ่ะ
มันเอออยู่อย่างสงบสุขอะไรเงี้ยเนาะซึ่ง คือพี่แบบก็คือจังหวะน้อยใจไง
ใช่
ว่าแบบ
ก็เลยผ่าน
เออนี่คือง้อแล้วแล้วยังไงไม่ดีสักทีเลยขุดเรื่องเก่ามาพูดเต็มไปหมดอะไรเงี้ยเออมันก็เลยทำให้แบบชาลีก็เบรกเหมือนกันอะแล้วพอไปแข่งก็ดันมีปัญหากันอีกก็แบบ
อืม แล้วพอมันต้องมาทำเออ
ลุงก็มาใส่อีกนึกออกป่าว่าแบบทำไมถึงไม่เล่นตาอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าแบบโอ้ชาลีแบบ
มันพังไปหมด
เออมันก็นอยนะเนาะ
ชะบาเดบา
เออมัน
อื
ดัง
น้อยเออ
ม
เข้าใจเลย
ใช
คือชาลีก็เป็นคนที่แบบเอ้า
่
แล้วกูต้องยังไงโดนหมดเลยทั้ง
คือโดนหมดเลยอ่ะเออคือตอนเนี้ยโดนทุกทางอ่ะ
ก็เข้าใจเนาะสงสารเอ็นด
อืม ใชู่ ก็นั่นแหละแต่พอพอเหมือนแบบเขาเริ่มตั้งสติเย็นลงเขาก็พยายามจะกลับมาคุยกับพี่เบบนะแต่ว่าดันไม่เจอไง
ใช่
แล้วก็ไปเจออีวิลลี่ที่
ที่บาร์
แบบสุ่มไฟกว่าเดิมอีกอีบ้านี่เออ
เออ อะไรอย่างเงี้ยต้องมาตีกันแล้วทีนี้ก็แบบ ไปแอบรู้มาอีกว่า
เห็นไหม
เออเป็นคนของโทนี่แล้วโทนี่ต้องการอะไร
จริง จริง
ก็ไม่กล้ามาบอกพี่เบบหรือใครอีกว่าแบบ
ทั้งตัวเองด้วย
เลยไปรู้อะไรมา
เออว่าตัวเองรู้อะไรมาอะไรเงี้ยแล้วก็กลายเป็นว่าต้องเก็บสิ่งสิ่งนั้นเอาไว้คนเดียวซึ่งเขาก็คงจะทำอะไรต่อไปในอนาคตแน่ๆแหละ ก็คือเนี่ยน่าจะไปทุ่มเวลาถ้า
อืม
อย่างที่คุณคริสให้เลือกอ่ะ
ก็จะไปทุ่มเวลา
ก็คือน่าจะไปเลือกแลบแหละ
ความสัมพันธ์มันจะยิ่งแบบ
ถูกต้องแล้วเนี่ย
เฟด
พอเหมือนจะมาง้อนู่นนี่นั่นกันด้วยแบบปกติก็คือเขาก็อย่างเงี้ยแหละแบบหมายถึงว่าสุดท้ายก็คือลงด้วยเซ็กซ์ซึ่งซึ่งเขาก็รู้เหมือนกันว่า
เออจบได้แบบนี้ใช่
เออ
เขาสามารถง้อกันได้ด้วยสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ ยาก
นี่ก็เลย
อี พี หน้าคือเหนื่อย
มาเดามาเดาว่าการตัดสินใจของชาลีครั้งเนี้ย มันจะ work หรอกับการที่ไม่บอกใครเลย
ใช่ แต่ว่าแบบนี่เรายังเราเรายังคาดหวังว่า อี พี หน้าด้วยความเป็นชาลีเขาอาจจะมีวิธีที่มันดีกว่านี
เป็น movement ของอืม้
หรือแบบดีกว่าที่เราคิดไว้
อืม อืมอืมอืม
ว่าเขาจะแบบไม่ได้ทำมันเองคนเดียวอ่ะ
ว่าจะไม่ปรึกษาใครเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เพราะว่ามันน่าจะเกินกว่าที่เขาจะทำได้คนเดียวแล้วอ่ะ
เออ
มันมันมันคือโทนี่
จริง
อืมเขาควรจะมานั่งคุยกัน
ที่ทุกคน เออแล้วแบบมันยัง
ใช่
หาทางออกร่วมกัน
ไม่ตายแบบเห็นด้วยตาเนื้อว่ามันยัง
และ ไม่
เออ
อยู่หรือออกว่า
อยู่ใช่ตอนนี้เห็นแล้วตอนนี้รู้แล้วว่า
อืม กลัวนี่คือกลัวว่าแบบชาลีจะแบกรับมันเอาไว้เพราะว่าแบบไม่อยากให้ทุกคนแบบ
เออ
เดือดร้อน
เอออะไรแบบนั้นน่ะ
เออ
ก็เดี๋ยวต้องรอลุ้นแหละว่าแบบเออเขาจะ
ก็เลยไม่รู้ว่า มันจะยังไงหรือหรือว่าเออการการเลือกสมมติเลือกลงทุกอย่างกับแลบอะไรเงี้ยเพื่อทุ่มทุนสุดๆอะเราก็ไม่รู้ว่าคุณคริสจะมีเหตุอะไรในจุดๆนี้ด้วยไหมอะไรเงี้ยเออซึ่ง
อืม
ใช่
อันนี้คือการคาดเดาไปเรื่อยอะค่ะทุกคน
แต่ละฝั่งดูคือแบบโอ้ยมันเป็นอย่างเงี้ย
เครียดมากบอกเลย
เออเครียด
หมด
อีพีเนี้ยเครียด
นะเครียดหมด
แรง
มาก
แล้วอะ
แบบปวดหัวตุบ
คือมันเข้มข้นจนแบบโอ
จร้ิ
ย
ง
ๆจริงแต่จังหวะแข่งรถคือแบบยังเดือดเหมือนเดิมนะตื่น
เออเดี๋ยวเหมือน
อันเนี้ย
เต้นมากเลยอะ
เดิม
ลุ้นมาก
จริง
ตอนที่แบบว่าตอนที่
ขับเคี่ยวกัน
อีรถ อีรถเล็กน่ะ
ใช่แล้วยิ่งแล้วยิ่งตอนที่น็อตขึ้นมาเป็นเป็นที่สามอะทุกคน
อืม อุ้ยเอาจริงๆนะนี่คือสนามสนามนี้มันไม่มีกติกาเหรอหรือยังไงใช่ไหมมันแบบ
โอ้ย เออ
feel นั้นปะคือ อยากจะชนใครยังไงก็ได้อย่างนั้นเหรอ
ก็ชน บ้าบอคอแตก
มึงคิดว่ามึงเล่นรถบัมป์เหรอวิลลี่ฮะ
เออแล้วเลยขี่เหมือนขี่รถบัมเหมือนเราเล่นรถบัมอะแต่บัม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 
เออ แบบไปชนคนอื่นไปทั่วนะคะทุกคนน่ากลัว
ความจริง
มันไม่ได้นะ
มาก อืม ก็คือไม่มีกฎไม่มีกติกาอะไรทั้งนั้น
เออ
ก็น่ากลัวมาก
จริงแล้วตอนเนี้ย สิ่งอีกอีกสิ่งหนึ่งที่ตัวของชาลีรู้ก็คือว่าโทนี่มันต้องการที่จะกำจัดคนรอบ
อืม
อืม
ข้าง
ใช่
ทั้งหมดที่อยู่รอบตัว
เนี่ยแหละ เนี่ยแหละคือสิ่งที่เรากลัวว่าแบบชาลีจะแบบแบกรับมันเอาไว้
ใช่
เพื่อปกปกป้องอะไรไปทั่วอะไรเงี้ย
แล้วก็จะคิดว่า เดี๋ยวกูเข้าเองเดี๋ยวกูไปหามันเองอะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ยก็คือมันน่ากลัวเหมือนกันทุกคนก็ต้องมารอลุ้นกันต่อใน อีพีหน้านะจ๊ะ
จริง
จริงสนุกเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจริงให้ได้เบิกบานเหมือนคู่
จริงหวังว่าแบบจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น
เออ
เหมือนคู่คุณคิมหน่อยกับเคนตะ
เออ
กินหมู
เคียวอย่าเพิ่งกลับ
หมูเกาหลี
อยากกินเลย
บูโกกิซัมยอกซันนะอยากกินเลย
จริงเออ
เออเออแต่ก็ก็ยังดีที่มีสักคนหนึ่งที่แอบสงสัยคริสอยู่เหมือนกันนะ
แต่ขี้เกียจย่างอืมใช
ใช่
<laughs> เออคือแบบตอนนี้คุณพีทคือปล่อยใจจอยๆมาก ก็ไม่รู้แหละหรือว่าจริงๆแล้วเขาอาจจะรู้อะไรหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะเพราะเขาก็ไม่ได้เคยแบบนำเสนอใน
อืม ถูก
แง่มุมว่าคุณพีทแอบคิดอะไรหรือรู้เห็นอะไรไหมอะไรเงี้ย
จริง
นะ
อืมก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันใน
ต้องมาลุ้นกัน
อี พี ต่อๆไป
ครับผมวันนี้พวกเราทั้งสามคนลาไปก่อนเจอกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ย